สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้จะพาไปดูสวนผัก ไม่ได้ถ่ายสวนผักให้ดูนานแล้วปีนี้ปลูกอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูพี่น้อง ไปจ้าไปจ้าแดดยังจ้าอยู่เลยจ้าตอนนี้สี่โมงแล้วเด้สี่โมงจะห้าโมงแล้ว แดดยังจ้าอยู่เลย แต่ทุกคนหลังบ้านเพิ่งจะเริ่มเขียว เมื่อก่อนหน้านี้จ้ะแล้งแล้งฝนไม่ตกเป็นเดือนหญ้านี่เหี่ยวเลยจ้ะ เนี่ยที่หลังบ้านเนี่ยต้องให้น้ำสองรอบสามรอบแล้วนะดูบ้านอื่นที่เขาไม่ให้น้ำฝั่งนู้นจ้ะหญ้ายังไม่เขียวเลย มันจะตายนะจ้ะหญ้าเกือบตายมีบางบางบางหย่อมเห็นไหมมันตายแล้วแต่ลุงป๊อปแกรดน้ำแกเอาสปริงเกอร์เดี๋ยวจ้ะมาใส่ให้มันรดน้ำทั้งวันเลยจ้ะ อยู่สองวันเต็มๆอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนผักพี่น้อง ไม่ได้มาให้ดูสวนผักนานแล้วปีนี้ไปปลูกของไม่เยอะหรอกจ้ะ ปลูกสองสามอย่างเน้นพริก ปลูกพริกไว้กินเอง อันนี้ปีนี้ไม่ได้ปลูกบรอกโคลีเอาเอ๊ะเขาเรียกอะไรกระหล่ำดาวจ้ะกระหล่ำดาวมาปลูก จ้ะปลูกเป็นแถวแถวหนึ่ง ปลูกของไม่เยอะ ไม่รู้เมื่อไรจะได้กินแต่ไม่เคยปลูกมาเลยจ้ะเอกระหล่ำดาวนี่จ้ะ จ้ะไม่รู้เมื่อไรจะได้กินไอ้กระหล่ำดาวจ้ะ น่ะมันจะอยู่ตรงตรงเขาเรียกอะไรตรงก้านมันนะจ้ะมันจะมีหัวเป็น ถ้ามันโตมันก็จะเป็นกลมๆเหมือนไอ้นั่นแหละจ้ะ เหมือนกระหล่ำน้อยนั่นแหละแค่นั้นแหละ เขียวๆแต่ก็อร่อยดีชอบกินก็เลยเอามาปลูก อันนี้เป็นพริกที่ว่า ซื้อพันธุ์เขามาปลูกก็จะมันจะโตหน่อยเห็นไหมกำลังงามเลย จ้ะ ซื้อเข้ามาสี่ต้น งามอยู่จ้ะพริกอะ กำลังแตกยอดเลย มีมีลูกกันเลยนะเห็นไหม <laughs> ให้ดูพี่น้องเนี่ยมันมีลูกอะ จะได้กินอยู่อันนี้แต่อันอันนี้เพาะเองจ้ะต้นแค่นี้อันเพาะเอง เห็นใบมันไหมพี่น้องเห็นใบมันไหมสะบักสะบอมโดนฝนตกใส่ นะเพาะเองมันก็จะไม่ทันกินอย่างนี้เลยจ้ะ กว่ามันจะงอกได้โอ้ยไม่ทันการต้องไปซื้อเขามาปลูก เนี่ย ได้เก็บรุ่นเดียวสองรุ่นหิมะก็ลงแล้วจ้ะถ้าไอ้รุ่นที่ยังซื้อเข้ามาอย่างงี้จ้ะจะได้เก็บหลายรุ่นหน่อย อันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวพี่น้องชอบกิน มีเม็ดเยอะอยู่แต่แต่ปลูกไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ผักบุ้งผักบุ้งนี่เอาไอ้ตอมันมาชำมานะ เขาเด็กเขาซื้อมากินนี่แหละจ้ะแล้วเขาไปกินต้มตามบ้านเขาก็เอามาปลูก เนี่ยเห็นไหมมันได้ผลด้วยพี่น้องช้ำๆไปมันกำลังแตกยอดเต็มเลย ใบแมงลักใบแมงลักปีนี้ก็ปลูกไปเยอะ เนี่ยจ้ะ กำลังจะนี่ ผักชงผักชีอันผักชีที่เกิดก่อนนะเห็นไหมดอกหมดละ จะรอมันแก่แล้วก็จะเก็บไปทำพันธุ์ อันนี้ก็ผักบุ้งเลยพี่น้องเนี่ย เฮ้มีผักอยู่จ้ะ ต้นพริกต้นเพิกเห็นไหมน่ะกำลังน้อยๆน่ะ เดี๋ยวจะต้องเอาปุ๋ยมาใส่ ให้มันโตๆ มะเขือเทศก็เก็บไว้สองต้น เนี่ยจ้ะ สองต้น อันอื่นงอกมาก็ถอนทิ้ง <laughs> เอาไว้สองต้นจริงๆโอ้มันมีฝั่งนู้นด้วยจะว่าไปเหมือนโกหกพี่น้อง เนี่ยจ้ะ มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ปีนี้ไม่ได้กินกระต่ายมาแย่งกินหมดพี่น้องกำลังดกเลยช่วงรุ่นแรกอะจ้ะแต่กระต่ายมันเข้ามากินได้ก็เลย เออให้มันกินไป มะเขือเทศอันนี้เป็นมะเขือเทศเชอรี่เก็บไว้สองต้น มะเขือเทศอันนั้นก็เก็บไว้สองต้น จ้ะ จ้ะผักชีลาวเด็ดใบมันไปกินเหลือแต่ดอกทุกคน อ๋อ มีหลายอย่างเห็นไหมต้นหอมจำแต้มอยู่ตามต้นไอ้นั่นจ้ะพอได้เก็บกิน ปลูกของไม่เยอะปีนี้มันแล้งด้วยเปลืองน้ำมากเลยปลูกผักปีนี้ อ๋อนี่อีกอย่างหนึ่งลืมโชว์ลืมโชว์ <laughs> เพิ่งจะเห็นใบไหมจะเห็นไหมเนี่ยใบไอ้นั่นนะจ๊ะใบกระเจี๊ยบใบมะเขือลื่น นะจ๊ะ ต้นกระเจี๊ยบ หยอดไว้หยอดไว้มันก็งอกให้อยู่ มันงอกไปไม่สม่ำเสมอจ้ะบางต้นก็เล็กเล็กบางต้นก็ใหญ่ ต้นนี้ก็ใหญ่หน่อย จ้ะ โดนกระต่ายกินนะกระต่ายมันกินเลืออะไรกินไม่รู้ นะเห็นไหมเหลือแต่ตอ ปลูกของไม่เยอะหรอกจ้ะปีนี้ปลูกแค่นี้แหละเน้นพริก จ้ะ ปลูกอย่างละนิดอย่างละหน่อยพอได้เด็ดพอได้ <laughs> ไอ้นั่นแต่เข้าเนาะพี่น้อง อ้วนไหมพี่น้อง ใครที่เคยเคยดูคลิปสมัยก่อนๆน่ะ แต่ก่อนน้ำหนักจะประมาณ โอ้กี่พาวก็ไม่รู้ตอนนี้มันขึ้นมาร้อยสี่สิบพาวพี่น้องขึ้นมาร้อยสิบสองสี่สิบสองพาวถ้า นับจากที่กลับมาจากเมืองไทยที่มาจากเมืองไทยนะน้ำหนักขึ้นตั้งห้ากิโล ดูเถอะอ้วน จนกางเกงที่ว่าใส่แต่ก่อนนะใส่ไม่ได้แล้วด้วยนี่ ก็ใส่แต่ชุดเดรสเป็นเสื้อหลวมๆเพราะจะสบายสบายตัวอยู่บ้านก็ชอบใส่อย่างนี้ด้วยเลยจ้ะ ใส่ง่ายนะชุดเดรสเป็นแบบเสื้อผ้าอย่างเงี้ยอยู่บ้านมันสบายตัวดิ จะพาไปดูหลังบ้าน ดอกอะไรเนาะ จ้ะปีนี้หม่อนไม่มีพี่น้องดูสิ ปีหม่อนต้นนี้ดกมากเลยนะ เป็นหมอกเป็นควันจะเห็นไหม วันนี้มันเป็นหมอกเป็นควันอะไรก็ไม่รู้ เต็มเลย อันดอกไม้เพื่อนบ้านเขาดอกจากหลังบ้าน โอ้นกนกอยู่บนหัว แต่พี่น้องหลังบ้าน อันนี้ดอกยินดีของเพื่อนบ้านเด้อไม่ใช่ของเจ้าของ ของซูเพื่อนบ้านจ้ะ งามงามพันธุ์นี่พี่น้อง อย่างงามเลย โอ้อย่างสวยเลยจ้ะดอกลิลลี่ เขาเรียกพันธุ์อะไรเนี่ยงามมากพี่น้อง โอ้ยอย่างงามเลย อันนี้ไม่ใช่เขตบ้านเจ้าของนะนี่จ้ะมันเป็นหลังบ้าน หลังบ้านของเพื่อนบ้าน <laughs> ว่าถ่าย มันเป็นช่วงนี้มันจะเป็นตาน้ำนะยาวไปเลย เห็นดอกไม้เขาสวยก็มาถ่าย คุยกันได้จ้ะเพื่อนบ้านก็ เห็นสวยก็มาถ่าย สนิทกันอยู่มีอะไรเขาก็แบ่งกันกินบางทีมีของกินเขามาแบ่งกินนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่แบบ อเมริกันจ๋าไม่สนใจกันนะสนใจกันอยู่ สวยจริงเลยพี่น้องดูดิงามงาม ว้าว มองมาแต่หลังบ้านดอกอะไรมันงามแท้ ดอกอันนั้นก็สวยจ้ะอันนั้นอะแต่มันยังไม่บาน อันนี้ก็แบล็คเบอร์รี่พี่น้องดกดกยังไม่สุกเลย ดอกแบล็คเบอร์รี่พี่น้อง ดกอยู่เห็นไหม มันเปรี้ยวจ้ะแบล็คเบอร์รี่เนี่ย แต่แต่มันเปรี้ยวจ้ะแบล็คเบอร์รี่พันธุ์เนี่ยจ้ะเปรี้ยวเปรี้ยวเนี่ย ใครเก็บกินหรอก เก็บที่ก็กินที่ก็เปรี้ยวเกิน ไม่ค่อยอยากจะเก็บกินกันปล่อยมันร่วงมั่งอะไรมั่งเนี่ยจะโดนป๊อบตัดหญ้าโดนร่วงเต็มเลยเนี่ย แกชอบขับรถมาถูมัน แต่ทุกคนวันนี้พาเที่ยวรอบบ้านจ้ะทุกคนบรรยากาศดีๆเย็นๆเนาะมันยังไม่เย็นเท่าไหร่จ้ะบ่ายสี่โมงยังแดดจ้าอยู่เลยช่วงนี้นะมันเป็นช่วงที่กลางวันยาวจ้ะมันเป็นช่วงที่กลางวันยาวสุดๆเลยจ้ะ เป็นช่วงที่กลางวันยาวนานที่สุดเลยจ้ะเป็นช่วงเป็นช่วงที่แบบดีอะหลายๆคนชอบช่วงนี้แหละนี่ก็ชอบเหมือนกัน ก็ ที่บ่ายๆเดี๋ยวลุงป๊อบแกก็มาตัดหญ้าแล้วจ้ะทุกคนแกก็จะมาตัดหญ้างานกิจวัตรแก ตอนบ่ายๆรอเย็นๆแกจะมาตัดมันก็เริ่มยาวมันโดนฝนมันก็จะยาวไวนิดนึงยานะถ้าโดนฝนนี่แป๊บๆยาว ลุงป๊อบก็แกบอกแกจะเกษียณแล้วเดี๋ยวนี้แกจะ เกษียณวันไหนก็ไม่รู้ แกอายุครบที่ว่าเขากำหนดเลยจ้ะแต่แกบอกบางทีแกอาจจะทำเลยไปอีกสักนิดสักหน่อยก็ได้อะไรประมาณนี้นะแกบอกแกครบอายุหกสิบเจ็ดปีลุงป๊อบอายุหกสิบเจ็ดปีเลยจ้ะทุกคนแกก็บอกแกจะเกษียณนะแกทำมาหลายปีแล้วแกบอกแกหัดแกทำงานมาตั้งแต่อายุสิบหกปีสิบห้าปีนู่นมั้งแกบอก ตอนงานแรกที่แกทำรู้ไหมแกส่งแกส่งหนังสือพิมพ์ตอนเช้าจ้ะสมัยก่อนเออแกจะส่งหนังสือพิมพ์ตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนเออแล้วก็ทำงานร้านพิซซ่าเออ ลุงป๊อบแก ลุงป๊อบแกก็อยากเกษียณแล้วจ้ะแกบอกแกทำมาครบที่เขากำหนดแล้วจ้ะเหมือนมือสั่นถือกล้องมือสั่นนั่นนี่แบบแกคือแกทำมาจนได้เงินเกษียณร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะเพราะว่า เขากำหนดว่าถ้าเกษียณอายุตอนอายุหกสิบเจ็ดปีอะจ้ะจะได้เงินร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เงินเอโซเชียลร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรนี่จ้ะ จริงๆทุกปีเขาจะมีส่งมานะว่าถ้าคุณเกษียณปีนี้คุณคุณจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่ แกก็รอจนได้แกก็ ตรงเป้าแกนะจ้ะว่าเออประมาณนี้แหละ ก็ได้เต็มที่เต็มที่นี่ก็ได้ตั้งสามพันกว่าเหรียญนะจ๊ะสามพันกว่าเหรียญนี่ เราทำงาน full time ยังไม่ได้เท่าแกเลย คนที่ว่าเขาทำงานมาเยอะๆเกษียณอายุตอนอายุเยอะเต็มพิกัดที่เขากำหนดนะจ๊ะมันได้เยอะจริงๆนะ แต่เขาก็บอกไม่รู้อนาคตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไม่รู้เห็นข่าวเขาบอกเห็นอะไรเขาบอกมาอยู่แต่ว่า ตอนนี้แกก็นี่จ้ะได้พอพอนี่แล้วจ้ะ พออยู่ได้แล้วแกก็เลยตัดสินใจว่าจะเกษียณปีนี้แหละ อาจจะประมาณอีกสี่ห้าเดือนแกบอก มาส่งข่าวจ้ะพี่น้องส่งข่าวช่วงนี้มีอะไรเยอะแยะเลยจ้ะ จ้ะก็จะลากันแค่นี้จ้ะพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเลยจ้าบ๊ายบายจ้า